ถามพี่ทูลถึงงานคิงปลายปีวันที่เจ็ดพฤศจิกายนหน่อยครับชักชวนปั๊มสายมาหน่อยครับ
มาแน่นอนครับ มาเยอะจะชวนมาวิ่งสนุกแน่นอนครับปั๊มหลายแน่นอนเจอเจอกันแน่นอนครับ
เจอแน่นอนมาเชียร์ รับประกันว่าปั๊มสายไม่มีหมดแน่นอนนะครับ
ไม่มีหดไม่มีหมดแน่นอนครับ
หลายๆคนก็บ่นว่าปั๊มสายหายไปไหนกัน
มีครับยังมีเยอะครับมีเยอะครับ
ยังมีอยู่
เดี๋ยวเรามาวิ่งแน่
โอเคครับขอบคุณครับพี่ทูลครับ
ครับครับ
สำหรับวันนี้ถ้าต่อถึงเรื่องงานคิงปีนี้ปลายปีวันที่เจ็ดพฤศจิกา
ครับ
ช่างหนุ่มมีเวอร์ชันใหม่ๆมาวิ่งไหม ส่งมากี่คัน
ก็ หลักๆเลยก็มีคันนี้แล้วก็คันของปลามืดครับเทอร์โบเทอร์โบคู่
มามืด เทอร์โบคู่
ใช่ครับ
แล้วคิดว่าเป็นยังไงบ้างรถพร้อมไหมสำหรับปีนี้
พร้อมครับ
แล้วก็ทำเทอร์โบคู่แล้ว
ใช่ครับ
อืมลองเวลาอย่างนั้นเวอร์ชันใหม่
อืมยังไม่เห็นอะไรเท่าไหร่ฮะมันเพิ่งเพิ่งจะลองแล้วก็เพิ่งจะไล่นิดๆหน่อยๆยังไม่ค่อยมีเวลาไล่มาก
อ่าฮะ แล้วที่ว่าทันไหมปีนี้
ทันทันแน่นอนครับ
คือเอาให้ทันใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วมันต้องมีการปรับแปลงเปลี่ยนอะไรมากมาไหมสำหรับการทำเทอร์โบคู่ในเครื่องยนต์เล็กเนี่ย
อ๋อเปลี่ยนเป็นเยอะพี่เครื่องเครื่องทำคนละแบบกันแล้วก็อัตราทดก็คนละอย่างกัน
อ่าฮะ อ๋อคือต้องทำใหม่หมดเลย
ครับ ใช่ครับ
ในขั้นตอนการไล่ไหมหรือว่า
ใช่ไล่ด้วย
นี่ใช้เกียร์อะไรวิ่งครับ
เกียร์ก็ยังเป็นเกียร์ยี่ห้า โอเอส
ยี่ห้า
ไส้ โอ เอส
อืมก็ยังยังยังโอเคอยู่ยังไม่ถึงเกียร์ซิ่ง
ใช่ครับ ใช่ครับ ยังยัง
อืมแล้วช่วงนี้ช่างหนุ่มเขามาเร็วหายไปไหนธรรมดามีเขามาเร็วมาแข่งด้วยหรือว่าไม่มีเวลาทำรถ
อ๋อ ไม่ไม่ค่อยมีเวลาทำครับทำแต่รถลูกค้า
อ๋อลูกค้าเยอะ
ครับ
งั้นผมฝากถึงงานวันที่เจ็ดพฤศจิกายนครับงาน King of Truck ครับ
ได้ครับผม
ช่างหนุ่มส่งวิ่งเหมือนเดิมไหมเซเว่นแชมเบอร์
ส่งครับ ส่งมีน่าจะมี สี่ เอ็ม เทอร์โบใหญ่
อ่าฮะ
แล้วก็ Direct ปักห้าสิบ
อ๋อครับ
สองครับสองลำ
ครับ
แล้วก็ Open
โอเพน
ลำหนึ่งครับผม
วันที่เจ็ดพฤศจิกางาน King of Truck ปีนี้ชนิดส่งรุ่น ปั๊มสายรุ่นไหนบ้างพี่
ก็น่าจะมี สี่ ดี ห้าหก Pro แล้วก็ Open
โอ้โหแน่นอนแน่นอน open
อาจจะมีเซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์
ครับผม
สิบวิเตรียมตัวเชียร์ชนิดดูดู
ครับผม ครับผม
ชนิดครับอู่อู่พี่อยู่แถวไหนครับตอนนี้
ผมอยู่อำเภอจอมบึงเลยครับแยกใบพัด
อำเภอจอมบึง
ถ้าไปอำเภอจอมบึงถูกก็ไปอู่ผมถูก
ถูก แล้วขอฝากถึงงาน King of Truck ปลายปีวันที่เจ็ดพฤศจิกาปีนี้พี่พลส่งมากี่คันครับ
ก็ น่าจะเป็นสามคันนะ
สำคัญมีรุ่นไหนบ้างครับ
ก็รุ่นเดียวกันทั้งหมดเลย อาจจะเป็นฮะ
ทั้งหมดเลย อืม
น่าจะเป็น น่าจะเป็น Direct Pro ด้วย
อ่าฮะ
เที่ยวนี้
อ๋อที่นี่มีโปรด้วย
ครับผม
ฉีด
ไม่ไม่ กติกาก็มีฉีดหรือเปล่าถ้ามีฉีดก็ฉีดได้ฮะ
อ๋อโอเคนึกว่าจะฉีด <laughs> ฝากพี่พี่ถึงงานคิงวันที่เจ็ดพฤศจิกายนหน่อยครับ
<laughs>
มามาแน่นอนครับอ่ามาสองคัน
แน่นอน ส่งรุ่นไหนบ้างครับ
Direct Isuzu รุ่นหนึ่งแล้วก็
ครับ
Open ปั๊มสาย
โอเพนปั๊มสายรุ่นหนึ่ง
รุ่นหนึ่ง ครับ
แล้วความพร้อมเป็นไงบ้างตอนนี้รถ
ครับ Direct Isuzu พร้อม
พร้อม
รถพร้อมครับแต่วันนี้ผมไม่ได้เอามา
รถพร้อม อืม
เออไว้วิ่งงานคิงเลย
โอเค
ครับ
เดี๋ยววันที่เจ็ดพฤศจิกายนงานคิงเอาไปทักปีนี้ไหมมีรถขับไหม
มาครับ มาแน่นอน
ขับคันไหนคันนี้ป่ะ
เดี๋ยวเอามาอีก
เอาอีก กี่รุ่นวันนี้
เดี๋ยวมีเขาเรียกมาวิ่งอีก
อ๋อมีเร็วด้วยเหรอ ไม้ทำเองเหรอ
ครับ
ฝากแฟนๆชักชวนงานงานคิงปีนี้หน่อย
อ๋อใครมีรถอะไรแรงๆก็มาวิ่งกันเยอะๆ
อ๋อ โอเคนั่นเยอะ
ใช่ได้สนุกกัน
โอเคโอเคฝากถึงงานคิงปีนี้หน่อยครับวันที่เจ็ดพฤศจิกาเจ้าเอสมาวิ่งไหม
อ๋อมาครับมามา
รุ่นนี้เลยนะ
ครับผม
ความพร้อมพร้อมแน่นอน
แน่นอน
ปีนี้จะวิ่งเวลาเท่าไหร่ครับเกินเกินหน่อยได้ไหม
ก็ น่าจะเห็น
สิบเอ็ดไหม
สิบเอ็ด
สิบเอ็ด
ปลายๆแหละครับ
ปลายปลาย
นะครับผม
ฝากถึงงานคิงปีนี้หน่อยวันที่เจ็ดพฤศจิกาของเจเอ็กมีส่งกี่คันกี่รุ่น
เอ่อของผมก็มีส่ง โอ้ยังไม่มั่นใจแต่เยอะครับหลายคัน
หลายคัน
อ่าหลายคันครับผม
สี่ ดี สี่ เอ็ม อะไรมีหมด
มีหมดครับ สี่ ดีสี่เอ็มมาเจอแน่นอน
มาเจอแน่นอนรุ่นเล็ก สเวิร์นไอสเวิร์นโปร
สเวิร์นโปรกับสเวิร์น สี่ ดี ห้าหกสเวิร์น
อ่าฮะ
สี่ เอ็ม สี่สิบ
อ่าฮะ
มีเต็มที่แน่นอนครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมช่างไผ่ อี ซี ยู นครปฐมนะครับ งานคิงปีนี้นะครับ ผมเอ่อลงด้วย สาม รุ่นนะครับอ่าอันดับแรกครับ All New Shape ครับ อันดับ สอง ครับ Titan Vigo ครับ อันดับ สาม ครับ เอฟ ห้าสิบห้า ยัง Radiant แล้วเจอกันครับ
สวัสดีครับ ผมเอแม่กองครับ งานคิงปีนี้ เจอผมแน่ครับ หลายรุ่นครับ ผมส่งประมาณก็จะมี All New Shape สี่สี่ สองคัน เอฟ ห้า Radiant Pro ห้าสิบ แล้วก็โบใหญ่ ครับ รอดูครับ เตรียมพร้อมครับ ปีนี้พร้อมมากครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมพิสิทธิ์อนันต์ตันรงค์ครับชื่อเล่นศาสตร์อ่อมครับงานคิงปีนี้เจอผมแน่ครับไม่ว่าเป็นรุ่น สี่สี่ โบสามพัน All New Shape Pro ห้าสิบลีกหลายๆรุ่นครับแทบบีแทบทุกรุ่นครับส่งกันแน่ครับเจอเวลาสวยๆครับผมเดี๋ยวจะ คอยติดตามกันครับผม
สวัสดีครับ ผมโยกาลาดครับ สำหรับงานคิง รุ่น All New เจอผมแน่ครับ แล้วก็รุ่น สี่สี่ วันที่ สิบสี่ ครับ ผมมาแน่ เจอครับสำหรับงาน King of Race Truck
สวัสดีครับ ผมเม้งท่อสูตรเม้งศักดิ์นะครับผม ผม งานคิงปีนี้นะครับ ส่งรถ แข่งนะครับผมก็คือมีรุ่น Turbo Standard ครับผมนะครับ แล้วก็เป็น Turbo Standard All New แล้วก็เป็น Pro ห้าสิบครับผม กับงานคิงปีนี้เจอผมแน่ครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆครับผมหมูหยองเซเว่นเรซิ่งแดงนะครับก็ นะครับฝากถึงรายการ King นะครับ King of Race Truck นะครับปลายปีนี้ครับใกล้ถึงแล้วนะครับเพื่อนๆครับก็เตรียมรถนะครับเตรียมรถกันทุกๆอู่นะครับผมเข้าใจครับว่าตอนนี้ครับกำลังเตรียมรถกันแต่ละอู่นะครับค่อนข้างนะครับมีแต่ในในแต่ละรุ่นนะครับเพื่อนๆก็ลองมาดูนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับ Direct Injection หรือ Severn Chamber นะครับหรือจะเป็นเทอร์โบเดิมใบเดิมนะครับหรือจะเป็นเทอร์โบเดิมปากสี่สี่นะครับโบใหญ่เกียร์บ้านไททันวีโก้มันด้าฟอร์ดนะครับก็ฝากถึงเพื่อนๆด้วยนะครับเตรียมรถกันให้พร้อมนะครับแล้วงานคิงครับผมนะครับตอนนี้ครับก็เดี๋ยวทำรถไว้แล้วนะครับก็เดี๋ยวมาเจอกันที่งานคิงนะครับก็เพื่อนๆพร้อมแล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันนะครับที่งาน King of Race Truck ครับปลายปีนี้ bye
สวัสดีครับ ผมบาสโปรปิดนะครับ เอองานคิงปีนี้ก็ทางโปรปิดก็ส่งรถเข้าทุกรุ่นเลยนะครับผมเออยังไงก็มาช่วยเชียร์ด้วยนะครับ เจอกันแน่ครับโปรปิดมาได้ครับผม
ครับสวัสดีครับผมเอสบำรุงดีเซลสายสี่ ปีนี้งานคิง เจอกันแน่ Direct Diesel Direct Isuzu ไว้เจอกันครับ
สวัสดีครับ ผมนายสาวิทย์เตพิทักษ์ศิลป์เรียกกันว่าช่างกูครับ งานคิงปีนี้ผมส่งรถทั้งหมดสี่คันครับผม มีวิโก้โบเดิมสองคันครับผม แล้วก็อีซูโบเดิมหนึ่งคันครับ แล้วก็ เอฟ ห้า Pro หนึ่งคันครับผม สิบสี่นี้เจอผมแน่นอนครับผม
สวัสดีครับ ผมผู้จัดการโอ๊ตเครื่องซิ่งนะครับ วันที่เจ็ดกับวันที่สี่นี้เจอผมแน่ครับ ผมผมมีส่งก็หลายรุ่นนะครับ มีทั้งโบเดิม เอฟ ห้า แล้วน่าจะมีโบใหญ่เลยนะครับ ยังไงฝากติดตามนะครับ งานคิงปีนี้เจอผมแน่ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมช่างกล้าชลบุรี งานคิงปีนี้ผมส่งทั้งหมด สามรุ่นถึงสี่รุ่น เอฟ ห้า Radial สี่สี่โบเดิมยกสูง เจอครับมันแน่นอน งานคิงนี้ฝากติดตามผมงานทางอู่ด้วยนะครับ สนใจอยากแรงอยากเร็วมาครับ ช่างกล้าชลบุรีสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมตาพิเชษยนต์ครับ ก็ปีนี้งานคิงครับ ก็จะมีรถที่ผมเข้าส่งการแข่งขัน ก็คือจะมีสองคัน ก็คือจะมีเชฟคันหนึ่งสีทองที่วิ่งเทอร์โบเดิม standard แล้วก็จะมีวีโก้อีกหนึ่งคันเป็นเทอร์โบเดิม standard เหมือนกันครับสองรุ่นที่ที่ส่งนะครับหลักๆ แล้วก็จะจะมีอีกรุ่นหนึ่งก็คือจะเป็นที่เพิ่งทำมาก็คือจะเป็นรุ่น สี่สี่ ครับ ก็คือจะเอา เอาเชฟนะครับมาเปลี่ยนเทอร์โบเป็น สี่สี่ แล้วก็ไปวิ่งรุ่นอีก สี่สี่ อีกคันหนึ่งครับ ครับ ก็ยังไงก็ฝากเพื่อนที่เป็นแฟนๆคอยติดตามผมอยู่ก็ฝากเพื่อนไปเชียร์ที่ที่สนามด้วยนะครับ ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ แล้วเจอกันที่งาน King of Race Truck ปีนี้ครับ
สวัสดีครับ ผมอู่เอแม่กองครับ สำหรับงานคิงปีนี้รถพร้อมครับ ก็จะมีรุ่นมี All New Shape นะครับ โบเดิมใบเดิม แล้วก็จะเป็นเทอร์โบ สามพัน เดิม แล้วก็จะมี ซี ซี ครับ สองคัน ซึ่งจะเป็นรถ สามดาว Header วินโปรปีด แล้วก็จะเป็น เอฟ ห้าห้า กล่องพ่วงครับ ยางเรเดียน แล้วก็จะมีโปรห้าสิบ หนึ่งคันครับ พร้อมครับ งานคิงปีนี้เจอผมแน่นอนครับ
สวัสดีครับ ผมศาสตร์อ่อมครับ งานคิงปีนี้ครับวันที่เจ็ดกับสิบสี่ครับเจอกันแน่นอนครับรถโปรห้าสิบครับ อาจจะเป็นโบเดิม All New Shape สี่สี่มิล มีแทบทุกรุ่นนะครับ ฝากเพื่อนๆมาติดตามด้วยนะครับงานคิงเจ็ดวันที่เจ็ดครับสนามเทพนครครับพระรามสองครับยังไงเพื่อนๆฝากเพื่อนๆช่วยไปเชียร์สตาร์ทออมด้วยนะครับ งานคิงปีนี้เจอผมแน่ครับ
ครับสวัสดีครับผมช่างจิวหลักห้าครับ ก็หายจาก การแข่งขันไปนานช่วงนี้ก็เศรษฐกิจไม่ดีก็ทำงานเก็บเงินมาก่อนแต่ปีนี้งานคิง ปีนี้ก็ส่งรถลงประมาณ สามถึงสี่ คันที่เห็นเห็นก็มีเนี่ยครับโมใหญ่เกียร์บ้าน แล้วก็ เอฟ ห้า Pro แล้วก็อีกคันหนึ่งก็เป็น New Shape ของมงคลคัทนะครับ ปีนี้ก็ ส่วนเรื่องเกียร์บ้าน กำลังทำอยู่เลยทั้งสองคันแล้วก็ เอฟ ห้ากำลังทำส่วน New Shape ตอนนี้พร้อมแล้วคือวิ่งอยู่ประมาณ สิบสอง สอง ตอนนี้ ก็งานคิงปีนี้เจอกันแน่นอนครับผมช่างจิวครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมช่างเบิร์ดหลักห้านะครับ ก็ปีนี้ครับงานคิงที่ใกล้จะถึงเนี้ยก็ผมมีส่งเข้าประกวดก็คือ มีคันนี้นะครับเทอร์โบใหญ่เกียร์บ้านอ่าแล้วก็มีรถพี่เล่มอเจริญนะครับเทอร์โบใหญ่เกียร์ซิ่ง แล้วก็มีเทอร์โบเดิมอ่าเทอร์โบสามพัน แล้วก็ที่ใกล้จะเสร็จก็คือน่าจะ เอฟ ห้าสิบห้า Radiant นะครับแต่ว่าตอนนี้คือกำลังทำอยู่ไม่แน่ใจ เอฟ ห้าสิบห้า Pro กับ เอฟ ห้าสิบห้า Radiant อ่ะถ้าเสร็จทันก็จะเอาไปวิ่งด้วยนะครับงานคิงปีนี้นะครับเจอกันแน่นอนครับ
สวัสดีครับ ผมเอทโวนครปฐมครับ งานคิงปีนี้เจอผมแน่นอนครับ ผมมีรถส่งประกวด มี เอฟ ห้า Pro เอฟ ห้า ยางเรเดียนสองรุ่นสองคัน แล้วก็ ไดเรกปั๊มสายสเวิร์นปั๊มสายโบใหญ่เกียร์บ้านโบใหญ่เกียร์ซิ่ง งานคิงปีนี้เจอกันแน่นอนครับ
สวัสดีครับผมเจี๊ยบสวิตนครปฐมนะครับ สำหรับปีนี้นะครับงานคิงสนามเทพนครนะครับผมก็ส่งรถลงไปประมาณสี่รุ่นครับมี เอฟ ห้า Pro เอฟ ห้า ยางเรเดียนเทอร์โบ สามพัน แล้วก็น่าจะเป็น Open นะครับ แล้วก็ฝากเพื่อนๆติดตามผลงานของเจี๊ยบเซอร์วิส ไม่ว่าจะเป็นทางสนามหรือว่าเป็นรถบ้านอะไรก็ติดต่อสอบถามได้นะครับงานคิงปีนี้เจอกันแน่นอน
ครับผมสวัสดีครับผมช่างฟอร์ดครับผม งานคิงปีนี้ผมส่งรถลงสามรุ่นครับผมมี Direct Isuzu ครับมี Vigo แล้วก็ Titan ครับยังไงฝากแฟนๆเชียร์ผมด้วยนะครับผม งานคิงปีนี้เจอกันแน่นอนครับผม
สวัสดีครับผมช่างอาสรยาครับผม ก็ งานคิงปีนี้ ก็มีรุ่นที่จะทำการแข่งขันก็คือเทอร์โบปากไม่เกินสี่สิบสี่มิล แล้วก็ยีราฟ เอฟ ห้า ครับผมก็ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆช่วยเชียร์ผมด้วยนะครับงานคิงปีนี้เจอกันแน่ครับมันแน่นอนครับ
สวัสดีครับ ผมปื้ซ่าไหลซิ่ง งานคิงปีนี้วันที่ สิบสี่ พฤศจิกาเจอผมแน่นอน ผมลงรุ่น เอฟ ห้า Pro ขอให้แฟนคลับ ปื้ซ่ามาเชียร์กัน ด้วยนะครับ งานคิงปีนี้เจอผมแน่นอนครับ
สวัสดีครับ ผมกบร้านแมงปันเรซซิ่งนะครับ งานคิงปีนี้ผมจะเอา All New Shape ไปลงแข่งขันด้วยนะครับ ช่วยติดตามและช่วยให้กำลังใจด้วยนะครับ งานคิงปีนี้เจอกันแน่นอนครับ
สวัสดีครับ ผมเก่งดีเซลช็อปนะครับ งานคิงปีนี้ครับ ที่อู่ก็ส่งเข้าแข่งขัน สามรุ่นนะครับ บัวใหญ่เกียร์บ้าน เอฟ ห้า Pro และสุดท้ายเลยครับ ไททันออลลี่นะครับไททันไททันบัวใหญ่ งานคิงปีนี้เจอกับผมแน่นอนครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมณจิตไทยจิตเจริญดีเซลนะครับ งานคิงปีนี้นะครับ ทางไทยจิตจะส่งรถวีโก้เป็นโบใหญ่นะครับ คือวีโก้ออลลี่สองคันนะครับ ฝากเพื่อนๆช่วยเชียร์ผมด้วยนะครับ เจอกันงานคิงปีนี้